ขบวนชานเมืองที่356นะครับ ชุมทางหนองปลาดุกปลายทางกรุงเทพ
โปรดทราบที่นี่สถานีศาลายา ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
ก็มีผู้โดยสารลงเยอะอยู่นะ ก็เป็น สถานีที่ใกล้มหาวิทยาลัยนะครับ มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตศาลายานะครับ ก็อยู่ห่างไม่ไกลมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่สะดวก สำหรับนักศึกษานะครับที่มาเรียน ที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะ นอกจากจะมีรถเมล์ ที่ให้บริการแล้วก็จะมีขบวนรถไฟนะครับที่ผ่าน แล้วก็จอดสถานีศาลายานะครับ ออกแล้วนะครับขบวน356ก็จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีศาลาธรรมศพนะฮะเป็นสถานีต่อไป โอ้คันนำเลขสวยเลยนะ14ตัว
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี
วันนี้พ่วง 4ตู้นะฮะ
ศาลายาเป็นขบวนรถด่วนเลขที่ 86ต้นขบวน นครศรีธรรมราชปลายทางสถานี
ช่วงเย็นวันนี้ขบวนนี้ก็จะวิ่งเข้าสายสุพรรณบุรีนะครับ
กรุงเทพอภิวัฒน์ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่
ขอให้ท่านผู้โดยสารเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยปลอดภัยครับ
1 ขอบคุณค่ะ